Good day, students. พบกันอีกแล้วนะคะเด็กๆสำหรับวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐานกับคุณครูเพนนะคะ ในคราวที่แล้วเราเรียนกันไปคือเรื่อง playtime นะคะก็คือกิจกรรมยามว่างที่เราได้ทำกัน วันนี้คุณครูเพนขออนุญาตทบทวนนะคะ หรือว่ามารีวิวกันนิดนึงแล้วกันถึงคำศัพท์ที่เราได้เรียนไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่ามีคำว่าอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ คำที่หนึ่ง อะไรนะคะ Fishing เก่งมากค่ะ Next คำว่าอะไรคะ Cooking Good job เด็กๆเก่งมากค่ะ จำได้ไหมเอ่ยคำศัพท์คำนี้ Playing chess เก่งมากค่ะ Next อ่าอะไรกีตาร์คะ Playing the guitar. And next. Reading เก่งมากค่ะ เอ๊ะจำได้ไหมเอ่ย Taking photos อ่าเก่งมากค่ะ Next เต้นรำสวยใช่ค่ะเด็กๆ Dancing เก่งมากๆค่ะ And the last one คำสุดท้ายนะคะ ใครตอบได้ Playing badminton เก่งมากเลยค่ะ ทั้ง แปด คำนี้นะคะ เป็นคำที่แสดงถึงกิจกรรมยามว่างนะคะ และเด็กๆก็สังเกตเห็นไหมคะว่า ในแต่ละคำจะต้องเติม ing แสดงถึงการกระทำนั้นๆ Fishing แปลว่าตกปลา Cooking แปลว่ากำลังทำอาหาร Playing chess แปลว่ากำลังเล่นหมากรุกนะคะ Playing the guitar แปลว่ากำลังเล่นกีตาร์ Reading ไม่ต้องบอกเลยใช่ไหมคะกำลังอ่านหนังสือ Taking photos กำลังถ่ายภาพ Dancing กำลังเต้น และ Playing badminton กำลังเล่นแบดมินตันนั่นเองค่ะ และนี่ก็เป็นการรีวิวคำศัพท์นะคะ ต่อไปคุณครูเพนจะให้เด็กๆดูภาพตามหมายเลข และออกเสียงคำศัพท์ ออกเสียงประโยค ตามเจ้าของภาษานะคะ Are you ready? Let's go.
Students' Book, Unit six, Lesson one, Exercise three. Listen, read and say.
Number one. Tom is taking photos. Number two. Mike and Ken are playing chess. Number three. Ted and Tony are fishing. Number four. Dan is playing badminton. Number five. Laura is reading. Number six. Helen is dancing. Number seven. Nancy is cooking. Number eight. James is playing the guitar.
อ่าลองฟังกันแล้วใช่ไหมคะเด็กๆ ทั้ง แปด ภาพนี้กำลังบ่งบอกถึงกิจกรรมที่พวกเขากำลังทำกันอยู่นะคะ ต่อไปคุณครูจะให้เด็กหลังจากที่อ่านแล้วนะคะ คุณครูก็จะให้เด็กๆค่ะ ตอบคำถามจากภาพนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยดีกว่า ให้ read exercise three ซึ่งเราอ่านไปแล้วเมื่อสักครู่นี้ Write the letter T นะคะ เขียนตัว T ถ้าข้อความนั้น correct หรือว่าถูกต้อง และเขียน F false ถ้าข้อความนั้นไม่ถูกต้อง Are you ready? Let's go. Number one, Laura is reading. เราก็ไปดูภาพกันนะคะว่า Laura กำลัง reading ใช่ไหมอ่า Laura อยู่ number five. Laura is reading. Is this correct? อ่าเด็กๆเก่งมากค่ะ It's true. เราก็จะใส่ตัว T ลงไปนะคะ Number two ข้อต่อไปนะคะว้ายบอกคำตอบซะแล้ว ต่อไปข้อที่สอง Number two, Nancy is dancing. จริงหรือเปล่าคะ Nancy อยู่ไหนเอ่ยอ่า number seven, Nancy is cooking ไม่ใช่ dancing นะคะ ฉะนั้นข้อนี้ต้องตอบ true or false ตอบว่า false เก่งมากเลยค่ะ ต่อไป number three ข้อที่สาม Ted and Tony are fishing. ถูกต้องหรือเปล่าคะ True or false? Ted กับ Tony กำลังตกปลาหรือเปล่าอ่า number three, Ted and Tony are fishing. ถูกต้องแล้วให้ใส่ true. Number four, James is playing the guitar. James is playing the guitar. จริงหรือเปล่าคะ Is it true?
อ่า เจมส์อยู่ข้อไหน Number eight อยู่นี่เอง James is playing the guitar. Is this true? ข้อที่ ห้า ค่ะ Number five Helen is taking photos. Helen is taking photos. Is true or false? Helen อยู่ไหนเอ่ย Where is Helen? นี่ไง Helen อยู่ number six แต่ Helen ไม่ได้ taking photos นะคะ ไม่ได้ถ่ายรูปอยู่ Helen กำลังทำอะไรคะ Dancing แสดงว่าข้อนี้ต้องตอบว่า is false. ต่อไป number six Ted and Tony are cooking. Ted and Tony are cooking. Is it true or false? Ted อยู่ไหนเอ่ย Ted กับโทนี่เมื่อกี้เขากำลังทำอะไรคะ Fishing ฉะนั้นข้อนี้ is true or false คะเด็กๆ Is false เก่งมากค่ะ ใส่ F ลงไปเลย Number seven ข้อที่ เจ็ด แล้วนะคะเด็กๆ James is playing chess. James is playing chess. Is it true or false? ถูกหรือผิดคะเด็กๆ อ่า คนที่ playing chess ก็คือ Mike กับ Ken ไม่ใช่ James นะคะ James เขา playing guitar ไปแล้ว ฉะนั้นข้อนี้ตอบ is false เก่งมากค่ะเด็กๆ And the last one ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ข้อ number eight Dan is playing badminton. Is true or false? อ่า where is Dan? อ่า number four Dan is playing badminton. Is true or false? Is true. เก่งมากๆค่ะเด็กๆ ตบมือให้ตัวเองดังๆได้เลยนะคะ เยี่ยมมากอ่าต่อไปนะคะ คุณครูเพนจะสอนให้เด็กๆ ใช้ประโยคคำถามและประโยคตอบนะคะ ในการถามว่าเขาหรือเธอคนนั้นกำลังทำกิจกรรมนี้อยู่ใช่หรือไม่ ซึ่งประโยคคำถามนะคะ เราก็จะใช้คำว่า is she ถ้าเขาคนนั้นเป็นผู้หญิง เราจะใช้คำว่า is she แต่ถ้าเขาคนนั้นเป็นผู้ชาย จะใช้คำว่า is he เรามาดูประโยคแรกกันนะคะ ผู้ชายคนนี้เขาถามว่า is she dancing? ถ้าใช่ ให้ตอบว่า yes, she is เพราะประโยคถามอะไรคะ ถาม is she ฉะนั้นคำตอบก็จะต้องตอบด้วย she is นั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมๆกันค่ะ Is she dancing? Yes, she is.
ต่อไปผู้ชายคนนี้นะคะ ผู้หญิงคนนี้เขาถามเด็กผู้ชายว่า Is he jumping rope? อ่า ผู้ชายคนนั้นเนี่ยเขากำลังกระโดดเชือกอยู่ใช่ไหม เด็กผู้ชายคนนี้เลยตอบว่า No, he isn't ข้อนี้จะเป็นประโยคปฏิเสธนะคะ No แปลว่าไม่ ถ้าเป็นประโยคปฏิเสธจะต้องตามด้วยประธานนะคะ แล้วตามด้วยคำว่า is not หรือว่า isn't นั่นเองนะคะ เอาล่ะ คุณครูเพชรมีการบ้านให้เด็กๆทำนะคะ จากภาพสีฟ้าเป็นเงานะคะเด็กๆ อย่างข้อนี้เนี่ยเขาบอกว่า is she dancing? หล่อนคนนี้กำลังเต้นอยู่ใช่ไหมอ่าถ้าใช่ให้ตอบว่า yes, she is แต่ถ้าไม่ใช่ให้ตอบว่า no, she isn't ภาพต่อไปค่ะ เด็กคนนี้กำลังทำอะไรคะ Playing football แต่คำถามถามว่า is he jumping rope? เขาคนนี้กำลังกระโดดเชือกอยู่ใช่ไหมอ่าเรารู้คำตอบอยู่แล้วว่าไม่ใช่ ฉะนั้นคำว่าไม่ใช่ เราจะต้องใช้คำว่า no, he is not หรือ no, he isn't ตามประโยคด้านบนนั่นเองนะคะ มาดูประโยคต่อไปค่ะ อ้าว สีข้อนี้เป็นการบ้านนะคะ ให้เด็กๆ ลอกลงในสมุด ไม่ต้องวาดรูปนะคะ เขียนครั้งที่วันที่ให้เรียบร้อย เขียนโจทย์ข้อที่หนึ่ง Is he reading? เขากำลังอ่านหนังสือใช่ไหม ถ้าใช่ ให้ตอบว่า yes, he is ถ้าไม่ใช่ ตอบ no, he is not หรือ no, he isn't อ่า ใครที่ยังไม่เข้าใจ ให้ย้อนกลับไปดูสไลด์เมื่อสักครู่นี้นะคะ หรือว่าย้อนกลับไปดูตั้งแต่ต้นคลิป โอเคนะคะ ทั้งหมดมี สี่ ข้อ ขอให้เด็กๆ สนุกกับการทำวิชาภาษาอังกฤษ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหน ให้ติดต่อครูเพนได้โดยตรงนะคะ สำหรับวันนี้ครูเพนต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ Goodbye.